สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ ขอให้รวยๆค่ะ น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชค งวดที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ลูกปิงปองให้ หนึ่งเก้า หกหก งวดที่ ห้าสิบสี่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพชรกล้าเด็กชายนำโชค หนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกหก เก้าเก้า กัน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามตัว หนึ่งหกหก หนึ่งเก้าเก้า เจ็ดหกหก เจ็ดเก้าเก้า หกหกหก เก้าเก้าเก้า แมงปอ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บน สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหก สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์ห้า สองตัวบนล่าง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ สี่เจ็ด ตำหนักเซียนให้มาเด่นแปด เด่นหก เด่นเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า อนุภาพนะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แค่คำว่าขอบคุณ ให้มานะคะ เจ็ดเจ็ด เลขเด็ดเข้าตลอดบนล่าง ยุทธนา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นหลักหกบน คู่โต๊ด หก เจ็ด เลขจับคู่นะคะ เด่นหลักสี่ ล่างหลักสี่ หลักหก สามตัวนะคะ เจ็ดหกสอง หกสี่สาม ห้าเจ็ดหก หกสอง หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดหก สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า บินเงินสดนะคะ บนให้มาสามตัว หนึ่งหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า ศูนย์สองเจ็ด เก้าสองเจ็ด ล่าง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด เป็นแค่แนวทางและความชอบส่วนตัวขอบคุณที่ติดตามโชคดีครับ หนุ่มหล่อให้เลขเรามาเพื่อไปลุ้นไปเสี่ยงดวงกันนะคะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหก สี่ หกสามศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งสอง สองตัวนะคะ เก้าสอง สองหนึ่ง สองแปด ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีดวงโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณค่ะ